สวัสดีครับนักเรียนนะครับ ในสัปดาห์นี้ เป็นการพับโบสัปดาห์ที่สองนะครับ โดยครูจะให้นักเรียนพับโบเป็นลายนี้นะครับ คล้ายๆลายดอกกุหลาบนะครับ แต่ใช้เข็มหมุดนะครับ ในการปักนั่นเอง ปักเชื่อมต่อระหว่างโบและกล่องของขวัญนะครับ และด้านล่างเราจะมีริบบิ้นที่เป็นชาย หางปลานั่นเองนะครับ ง่ายๆ ไม่ต้องทำเกลียวนะครับ มันก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งสำหรับริบบิ้นแบบนี้ ครูชอบใช้ริบบิ้นที่ ความหนานะครับ ก็คือความกว้างประมาณสามเซน สามนิ้ว สามนิ้วนะครับ เอ้ย สาม สามเซนสิ ถูกแล้วนะครับ นักเรียน สามเซน สามนิ้วมันก็จะยาวไปนะครับ ก็ประมาณสามเซน อ่ะ นี่ไง ครูวัดให้ดูเลยนะครับ ความยาว สามเซนติเมตร อ่า โอเค สามเซนเป๊ะเลย แต่นักเรียนจะใช้แบบเล็กๆก็ได้ แบบเซนเดียว สองเซนก็ได้ แล้วแต่นักเรียนนะครับ ใช้ได้ทั้งริบบิ้นผ้าและริบบิ้นพลาสติกแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นริบบิ้นผ้ามันก็จะสวยกว่านี้ มันจะพลิ้วนั่นเองนะครับ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำ นะครับ โบติดของขวัญนะครับ คล้ายๆกับลายกุหลาบนั่นเอง ก็จะมี แม็ก นะครับ แม็ก แล้วก็ เข็มหมุดหลากสี วันนี้จะใช้สีชมพูแล้วกันเนาะ สีชมพู แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ก็คือริบบิ้นขนาดแล้วแต่นักเรียนจะชอบ หนึ่งเซน สองเซน หรือสามเซน แต่ครูใช้สามเซนติเมตรนะครับ ความยาวของริบบิ้น สี่ฟุต ฟุตละ สามสิบเซนติเมตร เพราะฉะนั้น สามสิบ คูณ คูณสี่ เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนั่นเองนะครับ นักเรียนวัดเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ สำหรับริบบิ้น และ น่าจะไม่มีอะไรละ มีประมาณนี้นะครับ ก็คือริบบิ้น แล้วก็เข็มหมุด แล้วก็แม็กนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการทำกันดีกว่านะครับ เมื่อเราตัดริบบิ้นมาแล้วนะครับ ขนาดความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร เราก็จะ มาเริ่มทำกันเลย โดยนักเรียนใช้ปลายด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้าย นำมาขดให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ ดูง่ายๆ แบบนี้นะครับ นี่ ดูตอนแรกใหม่ เป็นอย่างนี้ใช่ไหม นักเรียนก็นำมาม้วน อืมให้มันเป็นแบบนี้ แล้วจับปลายนะครับ ปลายของริบบิ้นสอดเข้าไปด้านล่างในรูตรงกลางนะครับ แล้วก็ดึงมันขึ้นมา ให้เป็นลักษณะแบบนี้ ใครดูไม่ทันดูอีกทีนึงนะครับ ได้ริบบิ้นเสร็จปลายด้านซ้ายนะครับ นำมาขดให้เป็นลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับ เป็นอย่างนี้เสร็จแล้วนำปลายสอดเข้าไปในช่องด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะครับ อย่างนี้เลย แล้วนักเรียนก็พับไอ้ที่เกินลงมาเนี่ยนะครับ พับลงมาอ่ะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไม่ใช้ด้านนี้นะ เราจะกลับมาใช้ด้านนี้อ่านะครับ ก่อนที่จะมาพับกันนักเรียนต้องใช้เข็มหมุดที่นักเรียนเลือกแล้วนะครับ ว่าจะใช้สีอะไร ปักลงไปเลยอ่าแบบนี้ ทีนี้เรามาเริ่มพับกัน เนี่ยครูสอนตั้งแต่ครั้งแรกนี่ ถ้านักเรียนทำครั้งแรกได้ นักเรียนก็ทำจนเสร็จได้เลยนะครับ มันพับเหมือนกันทุกอย่างเลย นักเรียนก็จับริบบิ้น ม้วนเข้ามาหาตัวเรานะครับ แบบนี้ ม้วนเข้าหาตัวเรา ดูนะ อ่ะ มันม้วนเข้ามาหาตัวเรานะครับ แล้วเนี่ยนักเรียนก็จับริบบิ้นลงไปให้มันอยู่ด้านล่าง แค่นี้นะครับ แค่นี้เอง เนี่ยจับเสร็จแล้วก็จับมันลงมาไว้ข้างล่าง แค่นี้นะครับนักเรียน เนี่ยให้ตรงชั้นแรก อันนี้คือริบบิ้นชั้นแรก เนี่ยจับแล้วก็ลงมาขัดไว้ข้างล่าง พยายามอย่าให้ อย่าให้มันสูงมากนะครับ ชั้นแรกมันเป็นเกตรงกลางของเกสรดอกกุหลาบ ให้มันเตี้ยๆนิดนึงนะครับ นี่เมื่อได้อย่างนี้เสร็จแล้วนักเรียนก็จับจับไว้เนี่ยตรงข้างล่างของเราที่เรากะไว้แล้ว ใช้เข็มหมุดแทงลงไป ไม่ต้องแทงตรงกลางนะ แทงริมๆนะครับ ริมๆ โอเค เป็นการล็อกไว้ ตรงนี้อย่าให้มันพับนะครับ อย่าให้มันแบน ให้มันตุงๆแบบนี้นะครับ สวยดี แล้วก็หมุนมาตามริบบิ้นที่มันออกมาแบบนี้นะครับ ริบบิ้นไปทางไหนเราก็ตามไปพับตรงนั้นนะครับ จับมันม้วนกลับมาหาตัวเรานะครับ แล้วเอาไปวางไว้ด้านล่างนะครับ ค่อยๆอย่าให้มันเป็นรอยพับนะครับอ่า แค่นี้ให้ความยาวของความสูงของดอกกลีบดอกแรกชั้นแรกนะครับให้เท่ากันนะครับ พยายามจัดให้มันเท่ากัน อย่าให้ริบบิ้นพับเป็นรอยนะนักเรียนจำไว้ให้มันพองๆค่อยๆทำถ้าชั้นแรก ได้แล้วชั้นต่อไปมันก็จะสวยนั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วเราจับตรงนี้นะจับข้างล่างไว้ แล้วก็ เอาเข็มหมุดแทงตรงที่เราจับนั่นแหละแทงริมๆนะครับไม่ต้องแทงตรงกลาง โอเค ถ้ามันรู้สึกว่ามันยังสูงเกินไปนักเรียนก็แทงใหม่นะครับ ให้มันเตี้ยลง อ่ามันจะได้เท่ากันทั้งสองฝั่งนะครับ ทีนี้ริบบิ้นมันมาโผล่ตรงนี้ใช่ไหม เราก็ มาทำลายตรงนี้นะครับ พับเข้าหาตัวเหมือนเดิม แล้วเอาซ้อนสอดเอ่อซ้อนเนี่ยพับเข้าหาตัวแล้วก็ จับมันมุดลงไปด้านล่างนั่นเองนะครับ นี่ จับมันมามุดลงด้านล่างเนี่ยมุดแล้วพลิกเนี่ยด้านล่างนะครับอ่ะ ม้วนเข้าหาตัวแล้วก็จับมา มุดไว้ด้านล่างนะครับ โดยที่ ให้เนี่ยกลีบมันขึ้นมาเท่าๆกันทั้งสามกลีบนะครับนักเรียนให้มันเท่ากัน แล้วก็เนี่ยด้านล่างมันโผล่มาแค่ไหนประมาณนี้ใช่ไหมนักเรียนจับนิ้วโป้งจับไว้ แล้วเอาเข็มแทงตรง ริมมันนะริมมันนิดเดียวพอโอเค นี่ได้ละชั้นแรกชั้นแรกจะมีสามกลีบนะนักเรียนจำไว้ พยายามอย่าให้มันเป็นรอย โอเค ทีนี้ชั้นที่สองละ เราก็ เหมือนเดิมพับกลับมา แล้วก็ให้นักเรียน เหมือนเดิมเลยนำไปวางไว้ด้านล่างนะครับ แต่ครั้งนี้ครั้งที่สองอ่ะนักเรียนจะพยายามให้มันเชื่อมต่อกับกลีบกลีบที่มันอยู่ติดติดกับกลีบที่เราพับนะครับ ให้ความสูงใกล้เคียงกันนะให้เป็นลักษณะใกล้เคียงกันนะครับแบบนี้ ลองวัดดูก่อนว่าโอเคไหมถ้ามันโอเค มันซ้อนกันอยู่แบบนี้นะครับเราก็ จับด้านล่างอ่ามันได้ประมาณนี้แล้วก็เอาเข็มหมุด แทงตรงที่เราจับไว้ริมๆมันนะ เราก็จะได้ กลีบกุหลาบชั้นที่สองนะครับเริ่มทำมาเรื่อยๆจำไว้ริบบิ้นโผล่ตรงไหนก็ม้วนตรงนั้นนะครับแล้วก็ พยายามม้วนให้มันพอดีกับกลีบกลีบที่อยู่ติดกันนะครับ ชั้นที่สองก็ให้มันเกินออกเกินออกมานิดนึงนะครับให้มันเริ่มบานออกมาหน่อยนึง แล้วก็ ลองเอา มาวัดดูว่า มันแค่นี้สวยไหมนะครับอย่าให้มันเป็นรอยนะ ถ้าเราว่าโอเคเราก็ จับด้านล่าง เอาเข็มแทงตรงริมนะครับ อ่าโอเค แล้วก็ มาดูว่าริบบิ้นโผล่ตรงไหนอีกนะครับ หมุนไปอ่ะริบบอนริบบิ้น <laughs> ริบบอนนะริบบิ้นมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับอ่ามันอยู่ใกล้กลีบนี้ใช่ไหม เราก็ต้องทำกลีบใหม่ให้มันพอๆเสมอกับกลีบ ที่มันมีอยู่แล้วนะครับ จับมันม้วนเข้าหาตัวเราอีกทีหนึ่งอ่า ให้มันมันใกล้เคียงนะครับอ่าใกล้เคียงกับกลีบเดิมก็คือกลีบนี้นั่นเองนะครับ อ่ารู้สึกว่ามันโอเคแล้ว นักเรียนก็มาดูด้านล่างอ่าประมาณนี้เราก็ใช้เข็มแทงตรงนิ้วโป้งที่เราจับไว้เป็นรอยอ่าเป็นสัญลักษณ์ เค มันก็จะได้กลีบที่เสมอกันนะครับ แล้วก็หมุนตัวไปอีกหมุนอีกรอบนึงมาดูว่าริบบิ้นมันโผล่ตรงไหนอ่าริบบิ้นโผล่ตรงนี้เพราะฉะนั้น เราก็ต้อง ทำกลีบให้เสมอกับกลีบนี้นะครับ ก็โดยการพับเข้าหาตัวเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยพับริบบิ้นเข้าหาตัวม้วนเข้าหาตัวแล้วก็ ให้มันเสมอกับกลีบที่อยู่ติดติดกันนะครับ อพอเสมอเสร็จแล้วลงไปดูด้านล่างอ่านิ้วโป้งจับไว้ตรงนี้ใช่ไหม เราก็ใช้เข็มแทงตรงริมริม อย่าแทงตรงกลางนะถ้าแทงตรงกลางมันจะจัดลายลำบากนะครับ โอเค อ่าแล้วก็หมุนดูริบบิ้นไปโผล่ตรงไหนอีกนะครับส่วนใหญ่มันจะโผล่อ่าตรงช่วงที่มัน ติดติดกับ กลีบตรงนั้นนั่นเองนะครับ แป๊บหนึ่งตอนนี้เข็มหมุดตำครู <laughs> โอเคอ่ามันมาโผล่ตรงนี้ใช่ไหม เราก็ จับอ่าริบบิ้นหมุนเข้าหาตัวเองอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ให้มันเสมอกับกลีบนี้ อ่าพอเสมอเสร็จแล้ว นักเรียนก็ดูซิว่าด้านล่างนิ้วโป้งจับอยู่ตรงนี้ เราก็ใช้เข็มแทงตรงริมใกล้ๆกับนิ้วโป้งของเรานะครับนิ้วโป้งไม่ต้องแทงนะครับนักเรียนนิ้วโป้งเก็บเอาไว้นะครับ เอาไว้เขียนหนังสือนะครับ อ่ะนิ้วทีนี้เรามาดูว่าริบบิ้นโผล่ตรงไหนอีก มาโผล่ตรงนี้เนาะ หมุนเข้าหาตัวให้พอดีกับกลีบ ข้างๆนะครับ แล้วก็ อ่ะเมื่อพอดีแล้วเราดูซินิ้วโป้งเราจับอยู่ตรงไหน โอเคเราก็ใช้เข็มแทงใกล้ๆนิ้วโป้งริมๆ โอเคเห็นไหม ใกล้เสร็จแล้วนะครับ นี่อีกทีนึงอีกกลีบนึงกลีบสุดท้ายนะครับ อ่ามันมาโผล่ตรงนี้ใช่ไหมริบบิ้นเนี่ย เราก็จับม้วนเข้าหาตัวเราแล้วก็ นะครับ โอเค ดูนิ้วโป้งอยู่ตรงไหน แล้วก็ เอาเข็มแทงตรงริมๆที่อยู่ใกล้ๆกับนิ้วโป้งของเรานะครับ โอเค เราก็จะได้ กลีบนะครับ โบรูปดอกกุหลาบแล้วก็จัดนะครับ จัดโดยการอาจจะใช้ ปากกาก็ได้นะครับ นักเรียน ถ้านักเรียนมีปากกานะครับ ปากกากลมๆ อ่าดินสอกดก็ได้อย่างนี้นะครับ นักเรียนสามารถเนี่ยนำด้านแหลมใส่เข้าไป เนี่ยเป็นวิธีทำให้ มันกลีบมันขึ้นแล้วก็ กลมสวยนั่นเองนะครับ ทำทุกกลีบเลยนะครับ บางทีตอนเราพับมันอาจจะแบนนะครับ เราก็ ใช้ดินสอมา ตกแต่งอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ตกแต่งทุกกลีบเลยนะครับ ทุกกลีบเลย ไอ้ส่วนที่มันเกินออกมานักเรียนใช้กรรไกรตัดออกเลยนะ อ่า ตรงนี้ ตัดทิ้งไปเลย โอเค ครับ เราจะใช้เฉพาะกลีบที่เหลืออยู่เท่านั้น ตรงไหนที่มันไม่สวย เป็น เป็นรอยพับ ให้นักเรียนใช้ ดินสอนะครับ ใส่แล้วก็ทำให้มัน พองๆทุกกลีบนะครับ โอเค นะครับ โอเค น่าจะได้ละ ทีนี้เราก็เอาวางไว้ก่อนนะครับ ถ้านักเรียนอยากให้มันเป็นดอกกุหลาบที่ใหญ่กว่านี้ นักเรียนก็เพิ่มความยาว อาจจะจาก สี่ ฟุตก็อาจจะเพิ่มอีกฟุตหนึ่งก็เป็น ห้า ฟุตนะครับ ก็คือ เอ่อ ห้า ฟุตเท่าไหร่นะ ฟุตหนึ่ง สามสิบ เซนติเมตร ประมาณ อ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ เราตัดริบบิ้นยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร อ่ะ นี่วางไว้ก่อนเนาะ ทีนี้เรามาทำโบ โบด้านล่างนะครับ ที่เป็นหางปลานั่นเอง ก็ ครูให้นักเรียนตัด หนึ่ง ฟุต สามสิบ เซนติเมตรนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำหางปลากันก่อนเลย นำปลายด้านซ้ายและด้านขวา มาวางซ้อนกัน แล้วก็ พับครึ่งนะครับ พับครึ่ง ไม่ต้องกดรีดนะ พับเบาๆ เราก็ใช้กรรไกรตัดเป็นรูปสามเหลี่ยม เรียบร้อยสำหรับหางปลาของเรานะครับ อ่า สวยงามเท่ากันเป๊ะ หลังจากนั้นนักเรียนก็ เนี่ยวัดให้มันได้ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ รีดให้แบนนะ แล้วเราก็นำมันมาซ้อนกันแบบนี้ อ่า ให้มันได้ครึ่งกึ่งกลางนะ ซ้อนแล้วก็ รีดให้แบนแล้วพับปลายด้านบนลงมา ให้มันพอดีกับตรงช่องแหลมด้านล่างนะครับ นี่แบบนี้เลย แล้วใช้แม็กเย็บเลยนะครับหนึ่งครั้ง เสร็จเรียบร้อย เราก็นำนะครับโบไอ้รูปลายกุหลาบของเราเนี่ย มาติดนะตรงนี้เลยนะครับ ตรงกลาง เรียบร้อยเราก็จะได้โบรูปลายกุหลาบสวยงามนะครับ ที่มีหางปลาด้านล่างด้วยนะครับ เวลานักเรียนติดของขวัญนักเรียนก็ นำมา อยากเอาไว้มุมไหนนักเรียนก็แทงลงไปเลยนะครับเนี่ยมุมไหนก็ได้แทงลงไป สวยงามนะครับ โอเค สำหรับโบรูป ดอกกุหลาบนะครับ ที่ใช้เข็มหมุดในการ ปักลงไปที่กล่องของขวัญนั่นเองนะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นหางปลาก็เสร็จลุล่วงไปได้ดีนะครับ ทีนี้นักเรียนสนใจโบลายนี้ลายกุหลาบหางปลานะครับ โดยใช้เข็มหมุดปักนักเรียนก็สามารถทำตามอย่างในคลิปนี้เลยนะครับ ทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปขั้นตอนการทำ สองถึงสาม ขั้นตอน ถ่ายเป็นภาพนิ่งนะครับ แล้วก็ภาพที่ทำเสร็จแล้วนะครับส่งมาในช่องทางการส่งรูปภาพใน Classroom นะครับ แค่นั้นแล้วเก็บโบไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งทิ้ง แล้วหลังจากสอบกลางภาคเสร็จ ครูจะให้นักเรียนทำวิธีการมาดูวิธีการห่อของขวัญรูปแบบต่างๆแล้วให้นักเรียนเลือกหนึ่งรูปแบบ แล้วก็ห่อส่งครูถ่ายรูปส่งครูเช่นเดิม โดยการใช้โบตัวที่นักเรียนเลือกนี่แหละแล้วก็ส่งครูแล้วอ่ะเอามา ติดตรงกล่องของขวัญที่นักเรียนทำอีกทีนึงแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูนะครับ งานทั้งเทอมก็มีอยู่เท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นใครชอบโบในลายลายแบบใดในอาทิตย์ใดนักเรียนก็สามารถทำตามได้เลยเพียงหนึ่งชนิดเท่านั้นนะครับไม่ต้องทำทุกทุกชนิดนะครับทุกลายทำแค่ลายเดียวพอแล้วก็ส่งครูนะครับ ก็ค่อยๆเลือกเอาว่าอยากได้แบบไหนแบบไหนที่เหมาะกับเรานะครับ สามารถทำส่งได้เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ทีนี้ก็มาดูกันว่าครั้งต่อไปครูจะสอนนักเรียนทำโบ ลายอะไรนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ